โอ้ หน้าผาสูงมากเลย
วิวดีครับ
ท่านลองโดด ท่านลองโดดลงไปดิท่าน
ขี้เกียจเดินขึ้นมา
อ่ะ ขี้เกียจเดิน
ถ้ากระโดดลงไปแล้วขี้เกียจเดินขึ้นมาสิ
ใช่ไหมท่าน
เดินไม่ไหว
ขี้เกียจเดิน
ขี้เกียจเดินขึ้นมา กระโดดลงไปมันไกลไง พอกระโดดลงไปเสร็จแล้วก็เราต้องปีนขึ้นมาอีก คราวนี้เหนื่อย
มีโอกาสไหมท่าน ท่านคิดว่าจะเหลือแล้วท่าน ยังมีโอกาสว่าจะคิดว่าจะเดินขึ้นมาเหรอท่าน ถามว่าท่านจะเหลือไหมกันนะ
เดินมาแต่วิญญาณ
เดินมาแต่วิญญาณ โอ้โห อ๋อ ยังพูดไม่จบใช่ไหม โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยท่าน นี่ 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 โอ้ นี่
นะครับ
นี่
โอ้ อันนี้คือ
เขาเรียกอะไรท่าน
เขาจะเรียกว่าอะไรนะครับ
ขี้สูด
ทางอีสานเขาจะเรียกขี้สูดครับ แต่ภาษากลางเขาจะเรียกว่า อะไรวะ
นี่หางมัน
นี่ผมจะบอกเลยเมื่อก่อนนี่ อันนี้เขาจะเอาไปติดบ้องอย่างดีเลยนี่
ก็นี่ไง มันพังแล้วนี่ มันสละออก เขาเรียกอะไรนะ ตัวอะไรนะ ภาคกลางเขาเรียกตัวอะไรนะ
เขาเรียกอะไรผมก็ลืมๆ จะออกก็ไม่ออก
จะปวดก็ไม่ปวด มันคาอยู่ในปาก <laughs> โอ้ นี่ทางเข้าถ้ำเหรอท่าน
นี่ก็ทางเข้าทะลุเหมือนกันครับ
ที่ทะลุทางตรงเมื่อกี้เนาะ
ครับ มาทะลุตรงนี้แล้วก็ทะลุไปอีกนู่น เราจะเข้าไปนี่เลยใช่ไหม
เออ ลองเข้าไปดูกัน
ใช้เส้นทางนี้ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตค่ะท่าน
ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาครับ
อ๋อ
แต่ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านได้เลยนะ
ใช่นะท่าน นี่ทางตัวนี้นะ มันเป็นช่องอะไรท่าน
ตรงนี้เป็นช่อง
โอ้ ทางนี้ที่เราลัดลงมาตรงนั้นนะท่าน
ใช่ เราเคยเดินมารอบก่อนนะ
ท่านลองปีนดิท่าน
ปีนอีกแล้วเหรอ
ปีนเครือตรงนี้นะ
รอบก่อนผมก็ปีนนะ
<laughs> เกือบตกหัวสวนกินนั่นนะ เป็นกิ่งไม้ เป็นรากไม้เนาะ
ครับ เป็นรากไม้ครับ รากต้นไทรมั้งเนี่ย ยึดหินไว้ด้วย เพื่อไปเกาะหินอุ้มหินไว้
โคตรดีเลย ธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่เรามาสำรวจถ้ำที่อยู่อาศัยใหม่ของท่านฤาษีนะครับ วันนี้นำทีมโดยเซียนตั้มนะครับ ว่าไงครับท่านเซียน
ทางจะไปทางไหนดีตอนนี้นะ
ท่านเซียนว่าไงท่านเซียน
ยิ่งเดินก็ยิ่งตันนะครับ ส่วนการเดินทางเราต้องจำทิศทางให้ได้นะครับ ว่าเราจะไปทางไหนมาจากตรงไหนนะครับ เราต้องดูต้นไม้นะครับ ว่าต้นไม้มันไซส์ขนาดนี้ขนาดนี้มันจะอยู่ที่ระดับความสูงเท่าไหร่นะครับ ว่าแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> เริ่มมาถึงทางตันแล้ว
เริ่มหลงแล้วไหมท่าน ที่ท่านพูดมาเนี่ยเหมือนจะดีนะท่านนะ แต่มาแย่ตรงตอนท้ายเหรอท่าน
ไม้นี่โคตรงามเลยครับ
เออ ไม้เก่าแล้ว <coughs> ถ้าเป็นไปได้เรา
ชอบดีนะ
ไม้ยังวะ น่าจะเป็นไม้ไอ้นี่หรือเปล่า ไม้ตะเคียนหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้
ไม้แดง ไม้ดู่
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนครับ
ท่านทำลายสิ่งแวดล้อมนะท่าน
ไม่ใช่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับ นี่มันคือ
ผม
ธรรมชาติที่ย่อยสลายเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ไหม
ผมก็แค่เอาขึ้นมาดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็วางไว้ที่เดิม มันก็เหมือนเดิมครับทุกคน เหมือนเดิมเลย
ใช่ไหมท่าน
ผมไม่ทำอะไรเลย
หันหลังไปตัดกกไม้ปุ๊ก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 
ไปทางไหนบัด
เนี่ยเดินไป <coughs> ท่าน อุตส่าห์บอกว่าเป็นเซียนยังมาถามผมอยู่นะท่านนะ สรุปนี้เรามาอะไรท่านนี่
ย่างป่าเล่นจริงๆ อ่ะ
เพื่อ
เฮาลัดขึ้นหลังภูได้เลยนะ
ฮะ
เฮาลัดขึ้นหลังภูได้เลย
จะปีนเหรอท่าน
ฮะ
จะปีนเหรอ
มันก็ไม่ปีนเท่าไหร่นะ ถึงหลังภูเลย
โอ้ ว่าเราเดินมาตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วท่าน อันนี้พาอ้อม
เอาอ้อมลงไปทำไม อ้อมลงไปเบิ่งถ้ำไง
อ๋อ ลงไปเบิ่งถ้ำเหรอ หรือหลงท่าน พูดหลงหรือเปล่าท่าน
มีส่วน
แล้วก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม อันนี้คลิปยาวๆ